สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ ขายกับข้าวยามมื้อแลงนะครับ บรรยากาศขายกับข้าวยามมื้อแลงครับ อีสานบ้านโนนคือเก่าครับพี่น้อง มีลูกชิ้นทอดนำนะครับไม้ละห้าบาทนะครับ แกงถุงสามสิบบาทนะครับ ป่นอ่ายี่สิบบาท แจ่วสิบบาทนะครับ บรรยากาศขายของตอนบ่ายๆครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครับพี่น้อง บ่ายสามวันที่สิบสี่นะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ได้เบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ ประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับ นี่คือบ้านโนนสวนป่าตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ แดดแห้งครับมื้อนี้ แดดอากาศร้อนนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ ทั้งหกแยกก็สิขายคากุยากินะครับ แล้วก็พวกไส้กรอกนะครับ เฟรนช์ฟรายนะครับ ไส้กรอกย่างเฟรนช์ฟรายปิ้งโครงไก่นะครับ เต็นท์สีน้ำเงินนั่นขายคากุยากินะครับ ขนมญี่ปุ่นนะครับ ครับลูกชิ้นทอดนะครับไม้ละห้าบาทนะครับ แกงถุงนะครับก็สามสิบบาทนะครับ เริ่มขายตั้งแต่บ่ายสามครับจนฮอดทุ่มสองทุ่มไปแล้วครับพี่น้องจนกว่าจะหมดนะครับ ยายตุนะครับเพราะงั้นเป็นอย่างมาหาซื้อของอยู่ร้านค้านะครับ <laughs> ในบ้านเพิ่นละ ครับเสื้อเขียวๆนั่นยายตุนะครับ มาหาซื้อของร้านค้านะครับ มาอีก ครับเขาก็กำลังตักขึ้นใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ เอาอันไหนครับ เอาแหนมหมูป่ะ เอาแบบนั้นครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ
วางยาเจ้าของแล้ว
อะไรยายน้อย
เอาเตะตัววางราคาเจ้าของไว้
ยายน้อยเอาอะไร
นั่นหมูนี่นะได้ทั้งหมูน้ำส้ม
เดี๋ยวตำส้มหัวบ่
ฮะ อยู่บ้านจะไปใส่ดักอยู่เงินมันหมูหมดเว้นล่ะ อบเลยเนาะ
อบได้ก็อบอยู่แล้วมันร้อนตอนนี้
โอ้พักผ่อนเมื่อวานนี้นอนอยู่หมดมื้อ นอนได้ก็น่าหมูจักอิ่ม
มันบ่จักอิ่มครับ
แบบมันมันแปดเดือนเนาะเฮาเฮ็ดหอมแหมบ่ได้พักผ่อนเลยไข่ก็ต้องไปเฮ็ดบ่ไข่ต้องเฮ็ด
แฮงนอนแฮงเมื่อย
นอนจนมาลุกขึ้นมาเออที่ก็บ่หาเวียกเฮ็ดหาไก่สองโต เออโลกก้อนไก่เฮ็ดหนุ่มใหญ่นั่นอุตส่าห์อุตส่าห์
ขาไก่ไว้กิน
ไก่ไก่มันเหงามันจากบ้านใหม่นะ
หรือหรือขาต้มกินเทื่อเดียวเลยเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้กิน
ก็รู้เรื่องตัว อันนี้ก็ต้มมื้อคืนก็แล้วต้นหน่อยเทใส่ตู้เย็นไว้
อืม
โอ้ยมาจะไปอิ่มบ่ได้ตำส้มก็จะไปหา ผัดเผ็ดไปทอดก่อนผัดเผ็ดมันทอดบ่แซ่บเนาะ
อันนี้ก็ ทอดเป็ดทอดกรอบๆแซ่บแล้ว ไข่เป็ด แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักก็ว่าคาวผู้มักก็แซ่บ
มีแต่ต้มอย่างเดียว
ต้มก็แซ่บ
มันก็หลาย
อืม ครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับช่วง บ่ายสามบ่ายสี่นะครับ ขายลูกชิ้นทอดก็ได้ทอดขายเรื่อยๆคือกันนะครับ เมื่อกี้ลูกค้าเพิ่นมาเล่นนำนะครับผมก็ถ่ายไปนำคุยกันไปนำนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับมาติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศขายของช่วงบ่ายๆครับพี่น้องครับ ลูกค้าก็เริ่มหลายแล้วครับช่วงนี้ครับ
ส่วนที่น้อย แกงอ่อมหมู หน่อไม้สด ก็หาจับ อะไรรถจะแดงไงเขามาให้จับก็ได้รถล่ะ มาหาบ่เดี๋ยวนี้
รถแดงเจ้าก็บ่ขายให้
ยาได้คอยกินมาเลยรถกัน
รถแดงก็บ่ขายรถแดงก็บ่ขาย
เอออย่าขายอย่าขายรถแดงเด้อเด้อเขาทุบตามไปน่ะ
เอาอันไหนครับ
รถรถแดงเข้าไปครับแล้วเขามาซื้อของ
ทอนทอนให้ก่อน
ไม่ให้คนไทย หน่อยคนหลาย
บ่มันได้บ่ได้คนคนข้าเฮ็ดมา
เกลือที่เนื้อใส่เป็นตัวเลือดว่ามันติดเชื้อติดเชื้อยังก็ยา ว่าไข่มัน
เนี่ยหมูแบบ
เอาข้าวเหนียว หาหูผีหายากว่าตลาด มันยาพลายาเนี่ยเลยมันไหนนั่น
ใช่ได้กิน
เทศบาลตำบลน้ำคำ สองบ้านเรือนเฮาก็สะอาด แนมกับบลกลุงลัง สาม นะครับก็คืออ่าถ้าครอบครัวเฮา
อ่า
มีผู้เสียชีวิตก็สิมีเงินตอบแทน นะครับอย่างน้อยๆอ่าก็พอได้ค่าหมูอยู่ดอก
หมูครับเงินเดี๋ยวรอตังทอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาเงินก่อน
นะครับจากต้นน้อยๆก็สร้างมัน
เดี๋ยวไปแลกเงิน
นะครับก็ถือว่าเป็น
ขายของก่อน
อ่าเงินขยะนะครับเป็นเงินขยะฉะนั้นนะครับ อ่าผู้ใดอยากเป็นสมาชิกร่วมนะครับพี่น้องก็ มาแจ้งทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อ
ครับกับข้าวแกงถุงนะครับสามสิบบาทนะครับพี่น้องครับ
นะครับในมื้ออื่น นะครับสมาชิกก็เฮากะเตรียมของเตรียมขยะออกมานะครับเพื่อมาเข้าร่วมโครงการ นะครับ มาเบิ่งรายละเอียดต่างๆจากทาง
ครับผู้ใดบ้านใดกับข้าวก็แวะมานะครับบ้านโนนสวนป่าตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
คณะกรรมการเฮา นะครับฉะนั้นก็ขอฝากแจ้ง ไปหาคณะกรรมการทุกท่านทุกคนได้รับทราบเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็สมาชิกทุกท่านทุกคนได้รับทราบเพื่อได้เตรียมความพร้อมนะครับในมื้ออื่นสองโมงครึ่งเป็นต้นไป
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง
อยู่ที่ศาลาหอแก้ว นะครับหรือว่าศาลากลางบ้านของเก่าเขาอยู่หลัก นะครับ
ไผบ้านใดกับข้าวแวะมาได้ครับ
อาสารพัดแค่นี้นะครับทางหอกระจายข่าว แต่มีเรื่องประชาสัมพันธ์ แจ้งบอกโลกผู้ข่าวพี่น้องและผู้รับทราบ เพียงสำนี้นะครับก็คือเรื่อง ทางเทศบาลตำบลน้ำคำร่วมกับทางคณะกรรมการกองทุนขยะนะครับที่รับซื้อขยะในมืออื่น นะครับก็ขอแจ้งไปหาสมาชิกทุกท่านทุกคน นะครับได้รับทราบนะครับบ่ว่าจะเป็นสมาชิกบ่ว่าจะเป็นคณะ กรรมการ
ครับไข่พะโล้นะครับแกงถุงแกงจืดผัดกะเพรานะครับ
นะครับก็เตรียมตัวมาให้พร้อม นะครับเพื่อ มาในการรับซื้อขยะในมืออื่นแต่มีเรื่องประชาสัมพันธ์พี่น้องเราผู้รับทราบเป็น ตำนี้เอาไว้ในอื่นเจ้า นะครับจะมาพบกันใหม่ สำหรับคำนี้ขอให้พี่น้อง นอนหลับฝันดีกันทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเบิกเดี๋ยวไปเบิกธนาคารนะ เออเสียงเนี่ย ธรรมดาละเนาะ
สิบห้าบาทพอไหมคะ
<laughs> เมียหน่อยบ่มีดอก เศรษฐกิจบ่ดี
โอ้ยจะถามเลย
ทอนเก้าร้อยสี่สิบห้านะครับ มัน
ตรวจได้เสียเอาไว้เดี๋ยวไงมาให้เด้อมื้อเช้า
หกสิบห้าหกสิบห้าเนาะหกสิบห้าทอนเก้าร้อยเอ้ย
ยามเช้า
หกเก้า หกสิบห้าทอนสามสิบห้าเก้าสามห้า นับเบิ่งได้ครับ
ท่อนท่อนเป็นอะไรจ้า
ว่าอย่าทอนขาดงั้นทอนหลายต้องต้องนับก่อนนะไม่ได้ฮอดบ้านว่า
ทอนทอนปลายมันก่อน
ทอนจักบาทจำบ่ได้บัดนี้เด้อ
ทอนปลายมันก่อน
บางคนผ่านไปต้องเป็นมือไปถามว่าได้ทอนเงินให้บ่โอ้ยไผสิไปจำได้นะบัดนี้ผ่านมาเป็นมือบ่แห้งเลยครับ
เอาไงว่าไอ้
ครับ
แม่เห็นอยู่แสดงว่าไปน้ำกันบ่อ่ะ
จ้า ฉันเป็นใครอะ
คันไปน้ำกันต้องได้แบผู้หนึ่งนะดอก
มอเตอร์ไซค์ใหม่ตัวนี้โอ้ได้ป้ายแล้ว <laughs> แซวบ่ใครได้ขี่ ครับไปบ่ทันได้กับข้าวก็มาเบิ่งนะครับ แกงถุงนะครับ ลูกชิ้นทอดนะครับป่นแจ่วปลานึ่งนะครับ มีหมดนะครับ อยู่บ้านโนนสวนป่า ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ พี่น้องครับ บรรยากาศตอนแลงๆอีสานบ้านเฮานะครับ มันสิสาเลยหิ้วกระเป๋ามาเลย
มื้อเช้าเก็บมาไว้โลดมา นี่โลด
ครับสำหรับวันนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ
ข้าวเหนียวด้วยหอม
ค่ะ
ครับ
มันบ่ใกล้เลยแต่ว่ายามลูกค้ารอน่ะมันใกล้หลัง